กราบเรียน ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ กับผมนายแพทย์เจตศิระธารานนท์สมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ ผมก็คงเป็นคนหนึ่งที่พูดในนามของวุฒิสภาพร้อมกับเพื่อนอีกยี่สิบหกท่านนะครับ เรายืนยันว่าเรามีอิสระทางความคิด แล้วก็ไม่ได้มีการปรึกษาหารือกันไม่ได้มีการ ขอร้องหรือให้ลงมติตามกันเพราะฉะนั้น แนวทางในการอภิปรายก็คงจะแตกต่างกัน แต่ท่านครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าทุกคนในวงเล็กที่พูดคุยกันก็ยึดถือประโยชน์และอนาคตของชาติเป็นหลักไม่ใช่เพื่อความคงอยู่ของตนเองและเชื่อว่ามันจะบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ของประเทศสืบต่อไปท่านประธานครับผมคิดว่าญัตติแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญทั้งหกร่างเนี่ย ไม่เหมาะกับสถานการณ์ของประเทศในขณะนี้ เพราะว่ามันมีการระบาดของโควิด สิบเก้า ของประเทศและก็ของทั่วโลก ซึ่งสร้างผลกระทบต่อเศรษฐกิจการว่างงานการส่งออกและการท่องเที่ยว นะครับแต่ว่าเราก็ต้องมาพิจารณาในเรื่องของ ญัตติแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนะครับ ท่านประธานครับในร่างแรกของฝ่ายค้านและร่างที่สองของพรรครัฐบาลซึ่งเป็นการจัดตั้งสสร ซึ่งต้องขอย้ำว่าไม่ใช่ร่างของรัฐบาลและก็ไม่ใช่ร่างของครม.แต่เป็นร่างของ พรรครัฐบาลและพรรคร่วมฝ่ายค้าน มันก็ย้อนประวัติศาสตร์กงล้อประวัติศาสตร์ย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งก็มีการตั้งสสรด้วยการแก้ไขมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เพื่อจะ ตั้งสสรแล้วก็ยกร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่ทั้งฉบับนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็มีการอภิปรายในช่วงเวลานั้นค่อนข้างมากว่ามันเหมือนกับให้เกิดลูกให้ลูก ออกมาฆ่าแม่ หรือตีเช็คเปล่าเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าสสรเนี่ยจะไปร่างรัฐธรรมนูญออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรไม่มีแนวทางนะครับ เสร็จแล้วก็ในช่วงของปีห้าสิบ ในปีห้าห้าก็มีการยื่น นะครับต่อศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญก็ได้วินิจฉัยลงวันที่สิบสามกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านั้นว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ ตามรัฐธรรมนูญมาตราสองเก้าหนึ่ง โดยการยกร่างใหม่ทั้งฉบับ แม้จะเป็นอำนาจของรัฐสภาก็ตาม ก็ยังไม่สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญมาตราสองเก้าหนึ่ง เนื่องจากรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนี้ได้มาโดยการลงประชามติของประชาชน ก็ควรจะได้ให้ประชาชนผู้มีอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญ ได้ลงมติประชามติเสียก่อน ว่าสมควรจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ หรือรัฐสภาจะใช้อำนาจในการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตราก็เป็นความเหมาะสมและเป็นอำนาจของรัฐสภาที่จะดำเนินการดังกล่าวนี้ได้ซึ่งจะเป็นการสอดคล้องกับเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญมาตราสองเก้าหนึ่ง ท่านประธานครับนี่คือ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งก็เป็นที่มาที่ไปของการออกแบบรัฐธรรมนูญปีหกสิบนะครับซึ่งการทำประชามติ ก็จะต้องทำเพราะว่ามันมีการแก้ไขในหมวดสิบห้า การแก้ไขเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญนะครับ ในหมวดสิบห้าก็บอกว่าจะต้องทำประชามติสองครั้ง ครั้งแรกก็คือตอนที่มีการตั้งสสรเพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงในหมวดสิบห้าแล้วก็ผลสุดท้าย ก็เมื่อได้รัฐธรรมนูญแล้ว ไอ้ตรงนี้มันเป็นการ ใช้งบประมาณ เพราะว่ายังมีอีกส่วนหนึ่งคือการ เลือกตั้งที่ให้มีสสร ก็ถ้าเราคิดว่าใช้งบประมาณครั้งหนึ่งสี่พันกว่าล้านบาทก็จะตกประมาณ หมื่นสองพัน ถึง หมื่นสามพัน ล้านบาทขึ้นไปนะครับท่านประธานครับ งบประมาณจำนวนเนี่ยมันมีค่ามหาศาลในสถานการณ์ที่ประเทศชาติมีปัญหาเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจ นะครับ มีการอภิปรายของสส ในกรณีของการพิจารณางบประมาณรายจ่ายปีหกสี่ว่าฝ่ายความมั่นคงหรือกองทัพไม่ได้คำนึงถึงประชาชนนะครับก็มีการตั้งงบประมาณไว้แต่ในกรณีนี้ท่านกลับเห็นว่าไอ้การใช้งบประมาณจำนวนมากอย่างนี้คุ้มค่าที่จะทำก็ว่ากันไปนะครับแต่ท่านประธานครับ ในการทำประชามติ ของรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ย นะครับมีผู้เห็นชอบ สิบหกจุดแปดสอง ล้านคนมีผู้ไม่เห็นชอบ สิบจุดห้าเก้าแปด ล้านคนก็ถือว่า สิบจุดหก ล้านคนโดยประมาณ มันมีตัวเลขที่มากกว่ากันถึง หกจุดสอง ล้านเสียง หกจุดสอง ล้านเสียงซึ่งผมถือว่าตัวเลขที่ไม่น้อย แล้วก็มีผู้ที่ไม่เห็นชอบอยู่ สิบจุดหก ล้านคนก็ไม่น้อยเช่นเดียวกันก็จะบอกได้ว่ามันมีผู้ที่ไม่ชอบรัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ย สิบจุดหก ล้านคนในขณะนั้น นะครับซึ่ง สิบจุดหก ล้านคนเนี่ยทุกหลายคนก็ออกมา บอกในขณะนี้ว่าไม่เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญปีหกสิบในประเด็นนั้นประเด็นนี้แต่ท่านประธานครับ ไอ้การที่ไม่ชอบรัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็เป็นสิทธิของแต่ละคนนะครับซึ่งก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้แต่ผมเห็นว่าไอ้รัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ยมันเป็นรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกง หรือฉบับปฏิรูปแล้วแต่จะเรียกกันแล้วมันก็มีหลายสาเหตุ ที่ทำให้นักการเมืองในที่นี้คือทั้งสสและสว โดยเฉพาะผู้ที่สสและสวที่ไม่ดีนะครับเห็นว่าหมวดที่เป็นปัญหามากที่สุดคือหมวดเก้า การขัดกันแห่งผลประโยชน์ที่ห้ามสสและสวดำรงตำแหน่งหรือหน้าที่ ในหน่วยงานราชการหน่วยงานของรัฐหรือรัฐวิสาหกิจหรือท้องถิ่นทำให้สสดำรงตำแหน่งในฝ่ายบริหารไม่ได้ ห้ามรับหรือแทรกแซงหรือก้าวก่ายการเข้ารับสัมปทานจากรัฐ หรือการเข้าเป็นคู่สัญญาหรือเป็นหุ้นส่วนและผู้ถือหุ้นอันมีลักษณะผูกขาดตัดตอนไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม ไม่รับเงินหรือประโยชน์ใดจากหน่วยงาน การก้าวก่ายหรือแทรกแซงเพื่อประโยชน์ของตนเองหรือผู้อื่นหรือของพรรคการเมืองใน เรื่องการปฏิบัติราชการทำไม่ได้ หรือการมีส่วนร่วมในการใช้จ่ายงบประมาณหรือให้ความเห็นชอบในการจัดทำโครงการของหน่วยงานของรัฐก็ทำไม่ได้การบรรจุแต่งตั้งโยกย้ายก็เข้าไปแทรกแซงไม่ได้ คุณสมบัติของผู้สมัครเป็นสสห้ามผู้ที่เคยถูกศาลตัดสินว่าทุจริตเลือกตั้งหรือความผิดอื่นๆนะครับห้ามผู้สมัครที่ถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งไม่ว่าคดีจะถึงที่สุดหรือไม่ ห้ามผู้สมัครที่เคยได้รับโทษจำคุกและพ้นโทษมาไม่ถึงสิบปี ตัดอำนาจในการเสนอการแปรยติที่มีผลให้สสและสวมีส่วนในการใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีไม่ว่าโดยโดยทางตรงหรือทางอ้อม แล้วก็ยังมีเรื่องอื่นๆเช่นการทำ primary vote ในพระราชบัญญัติประกอบ พระราชบัญญัติประกอบพรรคการเมือง ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองปีสองห้าหกหนึ่งในมาตราเก้าสิบวงเล็บสามของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับ ที่สำคัญคืออำนาจขององค์กรอิสระ ที่เป็นอุปสรรคของพรรคนักการเมืองที่ปฏิบัติขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญนะครับไม่ว่าจะเป็นศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองปปชกกตนะครับ ทั้งหมดเป็นปัญหาถึงความคงอยู่และหน้าที่อำนาจที่อาจเปลี่ยนแปลงไปจากการออกแบบรัฐธรรมนูญท่านประธานครับผมไม่แน่ใจว่าถ้าเราร่างรัฐธรรมนูญใหม่ประเด็นที่ดีๆเหล่านี้ที่เขียนโดย คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนะครับ เขาจะ คงอยู่ใน รัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ เพราะว่ารัฐธรรมนูญที่เขียนโดยคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ย เป็นผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง คนภายนอกมาเขียนกฎหมาย นะครับโดยหลักการของใครเขียนกฎหมายก็เพื่อประโยชน์ของชนนั้นมันก็ มันก็มีประโยชน์ในกรณีที่คนข้างนอกเข้ามาเขียนกฎหมายที่ไม่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องกับตัวของผู้เขียนกฎหมายอันนี้ผมคงจะต้องฝากไว้ว่าอันนี้คือเป็นประเด็นที่ทำให้เราคิดหนักว่า จะจะรับไอ้ร่างที่หนึ่งหรือร่างที่สองนี้หรือไม่นะครับแต่ว่าอีกประเด็นหนึ่งก็คือ ถึงแม้ว่าจะพูดว่ายกเว้นหมวดหนึ่งและหมวดสองหมวดสองว่าด้วยหมวดพระมหากษัตริย์แต่ว่ายังเขียนอยู่ในมาตราอีกอื่นๆอีกมากมาย ท่านประธานครับเช่นมาตราแปดสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หนึ่งร้อยสี่สิบหก หนึ่งร้อยห้าสิบหก หนึ่งร้อยห้าสิบแปด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบเก้า หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม การพิจารณาของสสลเนี่ย อาจจะกระทบกับพระราชอำนาจซึ่งตรงนี้เนี่ยผมว่ามันไม่แน่นอนไม่แน่ใจนะครับเพราะฉะนั้นการตีเช็คเปล่า มันเป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างกังวลใจนะครับ สำหรับในร่างที่สามถึงร่างร่างที่หก นะครับ มันแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับที่มาของสว อำนาจในการเลือกนายกนะครับและอำนาจของตสลตามมาตราสองร้อยเจ็ดสิบ อำนาจในการเลือกนายกตามมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสอง ท่านประธานครับ ทางสวเนี่ย มาในบทเฉพาะการห้าปีก็ไป นะครับแล้วก็ไม่ต้องมีสวแบบนี้อีก ไม่มีอำนาจในการเลือกนายกอีกแต่มาด้วยคำถามพ่วงนะครับ คำถามพ่วงเนี่ยชนะกันตามที่สสท่านไพบูลย์ได้อภิปรายแล้วผมก็ไม่พูดซ้ำแต่ผมจะบอกว่าผู้ที่เห็นชอบกับสวบทเฉพาะการเนี่ยมีมากกว่า สี่จุดสอง ล้านเสียง มากกว่าเสียงที่ไม่ไม่เห็นชอบเพราะนั้น การที่เราจะแก้ไขรัฐธรรมนูญเราต้องคำนึงถึงผลของประชามติเราต้องคำนึงถึงผู้ที่ออกเสียงลงมติว่าเห็นชอบทั้งเรื่องของ ประชามติในประเด็นเพิ่มเติมว่าด้วยบทเฉพาะการ แล้วก็ประเด็นที่ว่าด้วยการรับร่างรัฐธรรมนูญซึ่งมีผู้ที่เห็นชอบจำนวนที่มากกว่า การทำประชามติมันส่งผล มันมีผู้ที่ไม่เห็นด้วยอยู่แต่ว่าจำนวนมากแต่ว่าอย่าให้เสียงเขาดังเพราะว่าผู้ที่เห็นด้วยเขาไม่ได้ออกเสียงเพราะฉะนั้นในเรื่องของการแก้ไขรายมาตราเนี่ยก็ต้องดูเป็นเรื่องๆไปเพราะฉะนั้นผมก็จะรับฟังตลอดทั้งวันนี้ว่าท่านมีเหตุผลอย่างไรนะครับแล้วก็จะเอาไปประกอบการพิจารณาแต่ในเรื่องของการที่ตั้งสสรขึ้นมาผมคิดว่าผมไม่เห็นด้วยครับขอบคุณครับ